มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งค่ะ กินข้าวยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ออมแกง มีออมมีแกงค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้ากินข้าวแล้วก็สิเมื่อมื้อนี้หมานได้หนู เจ็ดโตหมานบักคักเลย เมื่อคืนนี่แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็ออมนกเด้อพี่น้องมีออมนกกับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
ผม มันเนี่ย ใส่ใบไข่
ฮะ
ใบไข่ใส่ ผม
ผมบ่
ผมมี เย็นโทรมาบอก
หืม เพื่อ
เย็นโทรมาหยัง
เออ ปลาอยู่ตลาดเริ่มมีคนคนกำลังลางมาจากกรุงเทพ อืม
ลาว ช่วงนี้แหละ
อืม
มีคนมาอยู่แล้วเขาบ่ได้กักเนาะ
อืม
บ่ได้ ประกาศโควิดหยังเพราะว่า บ่ให้ข้ามจังหวัดเนาะ
เขาก็สิปล่อยคนออกมานี่ล่ะ ปล่อยคนออกมาเมื่อบ้านเมื่อซองนี่ล่ะ บ้านนี้ผู้ใดติดบ่ติดก็ว่ากันอีกเที่ยนึงมันบ่อายเนาะแต่ก็เป็นตาย้านนี่เนาะ อืม พอ เอฟ ซี มันส่งมาให้เบิ่งอ่ะเป็นแผนที่ แดงๆซื่อดื้อเริ่มขยายออกขยายออก เมื่อก่อนนี่เขาเจ้าก็ว่าบ้านเฮานี่ เป็นโรคโควิดตาย บ่มีไผไปงานศพเลย
นี่
เพิ่นว่าเป็นอาการแบบ
คนตายย่ำกันช่วงนี้คนตายมุ้ยบ่ได้ไปงานศพ
ลงมาจากกรุงเทพ คนอยาก คนย้อนลือนั่นแหละคนยังย่าน ว่ามันเงียบ หรือว่าตายมันก็ย่านแล้วคนมา
ย่านหนึ่งย่านไปพ่อคนหลายความเนาะ
อืม เลยบ่อยากให้คนไปร่วมร่วมตัวกันเล่นเนาะ
คนก็บ่อยากไปความ นี่กันหน่อย ใส่สองหม่องเลย หม่องนี้ มันคือตัวนึง อืมแต่ละตาเอาไว้ตัวนึง
อืม
หาตัว
แวะเอา
ตัวนึง
หนูแบ่งนี้ตื่นน้ำอ่อน เครื่องคั่วกับตู้เย็นไว้แต่กินตัวอ่ามันวิกฤตน่ากลัว
อืม เว้ย อืม วัดนี้ ตรงนี้เลยอ่ะ มุบมุบมุบอย่างนี้ก่อน พวกมือ ได้แห้งมันแต่ย่อหมอจริง พวกมือเขาต้องงัดหูหมอไปสิบ่ได้เลยหนักแน่ มันบ่มีแห้งมันเจ็บดียัดเลยที่ว่างทิ่มเลยแต่ที่ปล่อยทิ่มอย่างเดียว มันคือเก่าดิ
อืม
ลองงับเนื้อปล่อยถึงมือหรอก ทำให้เป็น มันเข่ง เราเสือเลย ที่ไม่รู้อยู่ เรื่องหลังขังเลยผมมือ
บ่ ฝีมือผู้ใด ฝีมือเมีย
มันไล่
อืมจับจับจับ กินข้าวปลาแซ่บเนาะ
น้ำไหลพูด
นะ
แกงเลย
อ๋อมันสิคลุกเข้าให้ญี่ปุ่นได้บ่ฮึนี่
ได้
อืมเดี๋ยวห่อใส่ใส่หม้อ
กินตอนนั้น
บ่กินก็ต้องกินนะ
มันโอ้กินตอนไม่สมหากินแต่ตอนตายปุ่น
อืม ต้นยางกำลังขึ้นใหญ่กว่านี้เนาะ
สามสี่ปีได้ทำเนี่ย
อืมโดนเนาะ
อืมมันนั่งงามอยู่เนี่ยว่าอย่างนี้
ใช้เวลาโดน ใช่
หกปีบ่ได้กรีด หกปีนั่น
เพิ่นก็บ่มีเงินปลูกบ่ได้แล้วนี่เนาะ
ถ้าบ่บำรุงดีหกปีกรีดบ่ได้ อย่างข้างนี้ต้นไม้
บ่มีเงิน บ่มีเงินสำรองตั้งที่ปลูกได้
ข้างบ้านเขาจำ สามปี ทำกกกันกกเรา เฮ้ยมันเนี่ยก็ตัวแล้วสามปีพอกรีดนะ
อืม
ถ้าอายุหน่อยนี่คือ ว่าได้เจ้าหรือว่าก็อยู่หน่อยเขาเห็นบ้าศูนย์กลาง ว่ารอบก็บอกนะสามรอบเออสามเมตรสาม สามนิ้ว กินได้ สามนิ้ว ทำต้นนี่ หน่อยกว่าสามนิ้วนะยางที่ไรสี่นิ้วนะ สามนิ้วทำเล่าไฟมือนะ ทำต้นนี่สามนิ้ว นี่ยังไง นี่หาอยู่ไม่ได้ทำพวกกระเดา ทำน้อยกว่านี้เลยกี้ แล้วทำนี่แหละ ร่วมตั้งบ้านญี่ปุ่นมา ย้ายที่เขาไปซื้อ มันพี่เรียกหลอดคนละฟังห้างไหม
อืม
อันไม่น้อยบางๆแม่เมื่อกี้อย่างมัน
บ่อยากมันตายนะ
ต้นทำนี่ไหนกี่เจ้ยโอ้ยเงียบครับ มันจะได้ครับ ทำแท่งง่วหน่อยเอาเดียดเลี้ยวแนวนี้ว่ะ
มันตายก่อนเหรอ
มาเลี้ยงไอ้ห้อยเลยอย่าง ต้นหนึ่งยังบ่ทันละเป็นภูมิหอดกันอยู่
ไปซื้อหัวกลับไปซื้อเจ้าบวง
ว่ามีเหรออันคนเนาะ
หน่อยเอ้ยมันก็ตายก่อนเด้อ อืม โอ้แซ่บแซ่บออม ครับ
เอาได้ตัวแล้ว เพิ่งใส่ ต้องใส่บ้าน กูได้กูท้องแล้วกูบ่วงมาสั่น
มันเอาบ่เนาะเมื่อคืนจังได๋หนู
อืมเดียว
เดียวบ่ เยี่ยมแล้ว
มันบ่เอาฝนตกไม่ออก ยังไง ตกย่ำขึ้นมามันต้องออกไปแล้วหนู ยังมาอยู่ในห้องนั่นแล้ว มันเป็นเวลามันไปหากิน
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามช่องเจเปิ้ลสายฮาอีกช่องหนึ่งด้วยเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าเปิดช่องใหม่อีกช่องหนึ่งชื่อว่าเจเปิ้ลสายฮาว้าวว้าวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อช่องนี้ก็เฮ็ดมันมีปัญหา สร้างรายได้บ่ได้พี่น้องก็เลยเปิดช่องมาอีกช่องหนึ่งนะคะเด้อ ค่ะขอบพระคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กับเจเปิ้ลเจเปิ้ลก็สู้ หวังว่าสักวันหนึ่งคงสิเห็นโฆษณาเขาเนาะพี่น้องเนาะอุปสรรคทุกสิ่งอย่างสิผ่านพ้นไปด้วยดี บ๊ายบายสวัสดีค่ะขยันทำคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ
ต้องแรกมีปัญหาเนี่ย
อืม
คนคนเดียวให้ปัญหาในหมู่คนอื่นเขา สมควรตาย